ฝนตกลงมาตกลงมาตกลงมาที่หน้าเฮาโฮงหน้าเฮาโฮงหน้าเฮาโฮงที่ส่งเฮาเปียกส่งเฮาเปียกส่งเฮาเปียกเสื้อเฮาเปียกเสื้อเฮาเปียกเสื้อเฮาเปียก แมงตักเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนเจ้าต้นหมากเขียบต้นหมากเขียบต้นหมากเขียบเจะเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ติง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  โอ้ยจะเต้นยังอ่ะ เต้นดีๆติลูก ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาช้าง เรียกว่างวงมีเชือกงวงเรียกว่างานี่โอ้ย ไม่หรอกไร ที่ได้กระชิดเอ้ยตกเลย มอนี่เสียวเป็นเสียว ไปไปไปนั่งกันนะน้องอ้นผู้
อ่าเอากินได้บ่ดิ
โอ้ยอย่าลงอย่าลงอย่าลงไหน
เบิ้งน้องอ้นอย่ามาเด้อ
ขึ้นมาขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง
เอากิน
อุ้ยถือใช้เถื่อแล้วเนาะ
อาย
บรรยากาศยาม เที่ยงเนาะ พาสายป่านมาเด่นท่าเหือ นี่ก็เป็นเที่ยวเหือน้องอัน
เอ้ยเรียกกู
พูนสายป่านถึกใจหลายพูน
แต่
เพิ่นม่วนเพิ่นพี่น้องเพิ่นมา
อันนะ ถือคนแน่นอน
เอามาสิถึกตัวเองนะฮะ
มันจะแกล้งนะฮะ
เอ้า
อย่าลง
โอ้อย่าเฮ็ดแนวนั้นติลูกอย่าเฮ็ดแนวนั้นนิวอย่าพาน้องเด็ดดินติ ไอ้นิวก็บ่ได้ออกมาหน้าพี่น้อง สบายดีป่ะลูกในตี้นิว
ดีป่ะลูก
เออ เป็นซุปเปอร์แมน เอาสบายดีไออุ่น ดี
ไปชุบไปเถอะ
เอ้ยแสนเป็นตาหักเอาสบายหน่อยสบายดีเอาน้องปานน้องปานสบายดี ไอ้เจ้าอึง
เอ้ย
เอ้ยอย่าเฮ็ดเฮ้ยอย่าเฮ็ดเอา
ลูกมาโยนมาโยน
นิวลงมาดุมพี่นิวขึ้นมาเทิงพี่นิว บ่ต้องไปเล่นป้าเฮงเก่งเอาเก่งเอา
น้องอ้วนอย่าเฮ็ด
เอฟซี บอกว่าให้ใช้ป่านตัดผม
มันอยากเมา
ผมส่งบอกเนาะพี่น้อง
เล่นแถวนี้
บาสิป้ามันยาวพี่น้อง
ลงน้ำได้ลูกอย่าลงอย่าลง
สั้นหรือยาวดีพี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่งค่ะ
อย่าลง
ตัวนี้เป็นทองอันนี้เนาะทองฝรั่ง ทองฝรั่งตั้งแต่บ่แม่น ตั้งแต่ข้าวข่อยไปผู้พี่น้องไปกรุงเทพปีทำอีด ร้อยหนึ่งเนาะซื้อมา ปีตั้งแต่แบบเห็นเขามาขายสอยนะอยู่ตลาดไทยเนาะ เขาย่างหลอกขายนะอู้ยอยากได้ มีเงินร้อยหนึ่งจองร้อยก็เอาเนาะ ซื้อมาก็เอามาหวาน ใส่บ่พอข้าวก็คั้นเนาะ ใส่บาทหนึ่งก็คั้นก็ถอดอีแม่แล้วก็เก็บใบมันหยังเซย
หันจับ
โอ้โหหมด
เปียกชงคนเปียกให้เชื่อคอยเปียกเชื่อคอยเปียกเชื่อคอย
เอาห้องเบิ่งหาห้องเบิ่งไอ้นี่เอาห้องเป็นบ่
ไอ้นี่ลองให้น้องเต้นลองลองลอง
นี่ห้องเป็นบ่
ต้องยังนะ
ฝนตกลงมาฮะเอามาลองมันจบเบิ่ง
เพลงแหละ เนี่ยน้องอ้นอย่าโยนใส่ตากันได้ลูก
ลองจะได้ฉบับภาษาลาวข่อยลองมายานนี่เป็นมันเป็นฉบับภาษาไทย เอาลองเบิ่ง ใส่บ้านเฮาลองจังได ฝนตกลงมาตกลงมาตกลงมาให้หน้าเฮาหงหน้าเฮาหง
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้ากู
เต้ โอ้เอาลองดีๆดิเห็นเด็กน้องกำลังเต้นฮะเด้
ตัวหน้าปาเดียสุรัก
เอาลองดีๆน้องกำลังเต้น
อ้นน้องอ้น น้องอ้นเต้นไหม วิวเดียวพอ
โอ้ตายตาย
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ได้
ให้หน้ากูคงหน้ากูคงหน้ากูคง
กูคงหนัก
อ้นเต้นอย่างเดียวเอ้า
เชื่อคอยเปียกเชื่อคอยเปียกเชื่อคอยเปียกให้เชื่อคอยเปียกเชื่อคอยเปียกเชื่อคอยเปียกให้ชงคอยเปียกเชื่อคอยเปียก
เออ เออ
เปียกให้หน้ากูคงหน้ากูคงหน้า
ว่าท่านี่บ่
เชื่อคอย
สุดแล้วบ่แหละ
อย่างเดียว
ฝนตกลงมาหั่นกะ
ปากวงวงปากวงวงใจใจเราเราจะ
จักร้องจั่งใดแหละพี่น้องอยู่บ้านเฮาบ่เคยร้อง
ลำเล็ก ลำเล็กเมาปากวงวงปากวงวงใจใจเรา
ว้าพี่น้องสายป่านซื่นขนาด
ลำเล็ก เมาโอ้ย
โอ้ตกตกตก
คลิปนี้สิติดเด็กน้อยคักๆเสียงมีแต่เสียงเพิ่น
ตกตกตก ตกลูกตก
<laughs> แต่เสียงเด็กน้อยเต็มอยู่
โอ้ยบ่ไปลูกบ่ไปน้องอ้นบ่ไป
เอิ้น
บ่นะ
ความสุขของบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องได้อยู่นำกันแล้วก็เล่น ส่ำนี้ก็ม่วนแหละ
เจ็บดอกโอ้ยยาวตัว
เล่นดินเล่นดอน
เออ
ไปลูกบ่ไป
นี่ สายป่านก็ม่วนสายป่านได้มาเล่นอยู่นี่
เป็นตัวจับ ไม่มีตัว
เล่นขี้ดิน
ชัด
น้องอ้นสิสิลงน้ำสิหูมากเถอะว่าเฮ้ยสิลงไปหยังลูก
บรรยากาศ ปวด
เขาอยู่เทิงไหนเพิ่นสิลงน้ำผู้ใด
สายป่านซื่นแรงอะดีพี่น้องมื้อนี้ ตื่นขึ้นมายิ้มตั้งแต่ยามกลางเว็นพู้นนะคะ เอ้ยระวังฝนตกเสเด้อเฮ้ย เอ้ยเอ้ยตกเสได้ดิ หมอนี่ ไผสิเฮ็ดแนวนั้นลูก พูดน้องอดลงไปแล้ว เอ้ยมันสิตกนะลูก
ไปสายป่าน
โอ้น้องอดลงไปหนาพู้
กินมันนะแค่
มันสิย้านจั่งใดมันมีแต่สิม่วนหั้นติ เออ
ย่าแต่ทั้งอีทเบิ้งได้แจ้น้ำเราสิไปเลย มันสิขึ้นหื้ออะไร
ไอ้ง่ายจูตึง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 กูไม่รักกูกู
พ่อนี่เนาะ
มือ
จะได้ตก
บ่ได้กายมันบ่ได้กายขี้เกียจไปแปะ
เหยียบมันรูปร่องทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้หันให้เขาไปเหยียบเบิ่งหัน บอกนะอันใบยาสิกายจังสั้นนะ
มันบ่มีบอลใหม่
เอาได้ก็ใช่ก็จะ แค่ที่นั่นคุณดี
เดี๋ยวมันลงไปยัง
กินอีหยังอะนะ ฮะแหงบ่ <laughs> ว้าอยากลงน้ำพี่น้อง
ไปไปอยู่เหืออะไรก็บ่ให้หมู่จับ
อืม
สิย่างเอง
โอ้ยนี่ก็อยากไป
เอ่อพี่น้อง เอฟ ซี อาจสิเป็นห่วงเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮา อันนั้นเนาะชิน
อยากให้อันนั้นนะพี่น้องพวกเราอยากให้เด็กน้อยนี่แอบลอยน้ำแต่ยังน้อยนะพี่น้องเพราะว่า
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องน้องอันแลนเทื่อมื้อนี้
เออน้องอัน อืม
เพื่อว่าสิให้เด็กน้อยหันใหญ่ไปก็เวลาตกน้ำหันก็ลอยน้ำเป็นเอาตัวรอดเอง
เอาตัวรอดเอง แก้เสื้อนำแม่ไหม
เฮาเฮาบ่ต้อง
มันอยากไป
เอ้าอยากไปแล้ว
แก้เสื้อกันลูก
แก้ก่อนติ
แกเสืออ่ะแกสิไปอาบน้ำบ่ถูกบ่
เออบ่แก้ก็ได้แม่พอได้ดึงเสื้อมัน
แก้แต่ส่งวะ บ่แก้บ่หรือ
ฮะ
ชงก็แก้ซะ
โอ้สิไปแกะเฮ็ดหยังสุกนะ
แก้ส่งแก้เสื้อเนี่ยแม่เออก็ย่างมันแก้ส่งแก้เสื้อ
บ่ได้เอาเป็ด
เดี๋ยวสิใส่สติกเกอร์เอา
บ่ได้เอาเป็ดมาให้เพิ่นดอย
เป็ดตัวนั้นก็แบบแหละไปเบิ่งอยู่อันน่ะแบบทิ่มเบิด
ฮะ อะไร
ป้าหู
เฮ็ดจังได
เอาขามันดกลงจอมที่ก่อน
ระวังดูดตัวมลงให้กะสิเอา
ลุดมือเด้อลุดมือเอากระทันเด้อหั่นเด้อ
เออ
แต่มันขึ้นมาแม่
อืม
เฮ็ดแน่บ่เฮ็ด
มันก็อยากลงเพราะมันแล้วมันไปไกลไม่ให้อยากลงแล้ว
เอาไปไปไปเอากับว่าอ้นเด้อ
อ่ะอ่ะอยู่แม่จับแขนลูก
บ่บ่แม่สิถอดเสื้อ
ตัวนั้นน้องอ้น
แม่สิถอดเสื้อให้เบิ่ง
เพชรพอแล้วนี่
อาบน้ำแม่สิถอดเสื้อให้
เออเนาะ เพชรพอเนาะ โอ้ยเฮ็ดออกปอบ มึงเนี่ยเพชรพอกูสิบี้ว่าเพชรพอเนี่ย มาเพชรพอน่ะ
พี่น้องวันนี้สิพาน้องอ้นกับ อ่าสายป่านอาบน้ำ โอ้พากันปลาอุมุอีมิ
อันนี้นิ้วถือให้แน่ ถือให้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดื้อแท้ๆนี่
เหลือ
ไอ้เสียจังไดนี่เอ้า
ไป
เอ้า
ไป
เอ้า
หมอมาถือกล่องให้แน่
เอ้า เฮ้ย
มาสิถือให้มา
เอ้ย
เอา
เฮ้ย
เอออัน
แม่
เดี๋ยวแป๊บนึงล้างมือก่อน
บ่ให้แม่จับบ่ให้แม่จับจังไดน้องโอน
ถ่ายแบบว่าบ่ให้มันเห็นดิกเดี่ยง
โอ
อีหมูเขาแน่จัก
้
กูสิร้องโลกแท้
หน่อย
บ่ให้แม่จับ
สิเห็นได้บัดนี้ <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดนี่
เห็นกระยางมัน เดี๋ยวใส่เต็มเกอร์เอา
อ้าวน้องโอ๊ตลงไปในเห็นตูดเพิ่นน่ะ
กระยางมันแน่เป็นจะไร
แน่แน่แน่บ่ลงบ่ลง เลิกเลิกบ่ลง
โอ้ข้างแน่พี่น้องพาสายป่านมาอาบน้ำสวัสดีเด้อ
เห็นได้นี่ว่า
เห็นกระยางมันเดี๋ยวสิใส่สติกเกอร์เอา
เออใส่สติ๊กเกอร์เอา
อ่ะหวน
โอ้อาบน้ำช่วยนาเลย
สบายดีพี่น้อง
สายป่านช่วยนาสายป่านช่วยนาเอาปิ่นหน้าทางนี้เพิ่นบ่หานเด้เพิ่นบ่หานหยัง
พูดว่าอันนั้นติด
เอา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใช้ปานล้างหน้าพุ่นให้น้องอ้นล้างหน้าที่ล้างหน้าในที่
ใส่น้องโอนนั่งนานนี่ติ
ล้างหน้าในที่
ดังนั้นแน่
โอ้
เพิ่นแฮ่งดีใจน้องโอ๊ตโอ๊
น้องโอนแม่เอาภาษาพี่น้อง
ย
พี่น้องอาจจะเป็นห่วงเนาะพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเด้อพ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาชินเนาะ
แม่นพวกเฮากินกับน้ำ
ดีใจได้อาบน้ำเสพี่น้องเอ้ย
เย็น
มันเย็นเพิ่น
น้ำก็เย็นเย็น
ทั้งทางมันบ่มีขี้ดินเนาะพี่น้องมันอันนี้
มันเป็น
ค่อยได้นี่เนาะ
ลงไปดุมเพิ่นระวังตกข้อย
โอ้ยผู้นี้สิเต้น
เพิ่งได้แม่ ว้าสิเดี๋ยวมาซะ
ฮะ
เอ้าบ่ได้กินน้ำเด้อ
บ่แม่นสิกินแต่น้ำ นั่นนั่นนั่นหาไรสิกินน้ำได้นี่
เอ้าเอ้า
เอาปากลงใกล้ๆน้ำแม่นี่น้องอ้นสิกินน้ำได้นี่
พี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีใจได้ดินน้ำ
ติดประจักเนาะ
เย็น
ใส่ที่เกิดก็บ่อยู่ประจักเนาะ
อยู่แต่ใส่แต่ใส่ดีฮะ
บ่ได้ใส่เสื้อให้หมอ
แม่นหั้นแหละ ข้อยย้านแบบว่า เป็นมันเห็นแบบว่าเนาะ
ฟังเบิ่งโอ้ยนิวก็พอไอ้นิว
ไอ้นิวก็ลง
ต้องทายเอาเด้อไอ้นิวหั่นเด้อ
ไอ้นิวใหญ่เลย
ไปยับลงลงลุ่มๆไอ้นิวลงลุ่ม
ยับลงสิถ่ายเอาลงลุ่มๆเออ
ๆอ้าว
อ้าวพอยืนนะ
ไปลงลุ่มๆยังยืน
โอ้ยเพิ่นบ่อยากให้จับพอดี
จับ
แน่อยากให้จับ
บ่ให้จับนี่นี่นี่เอามือแม่ออก
ลงรุมไอ้นิว
มันมาถึงเราก็ตั้งใจ
เฮ้ยน้องอ้นบ่ให้จับเก่งแท้วะ
มันเลิก ต้องนุ่มมา
ให้เพิ่นชินเนาะพี่น้องให้ชินกับน้ำหั่นนะ
เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านข้ามน้ำเด้อันตรายเราต้องกันไว้ก่อนต้องลอยน้ำเป็นพี่น้อง
อืมต้องลอยน้ำเป็นต้องชินกับน้ำ
เอ้าเพราะว่ามันอยู่หาน้องแล้วผัดยืน
เอ้า <laughs> ว่านิว
เพื่อน ขาเว้ยม่วนเว้ย
ไปคืนไปคืนว่าพ่อหรอวะ
ไปพ่อน้องอ้น
หนาวแหละ
ไฟเดี๋ยวสิหายบัดนี้
น้องอ้นนี่แหละ
โอ๊ตเลย
ไปไปลูกไป
สายป่านสวยแตหนาสวยแตหนา
ไปไปเจอแต่หนา
ไป พอแหละ
เพียงนี่เพียงคอ
สายป่านนะขึ้นง่ายอยู่ระวังปีงเด้อ
เอ้ย
แม่ขึ้นก่อนลูก
อ้าดูยังกระยิบกระยิบลงไปอยู่
เขาห้ามจะหัน
มันมีได้พี่น้องปีงค่ะ
แม่นมีอยู่
มีเพราะว่าน้ำมันขุ่นเนาะ
พอสิทีมเจ้ากลางน้ำแล้ว
เอาอุ้มไปบ่ให้เห็นอันนั้น
ไป
อุ้มครับ
พอแล้วน้องอ้นนี่เขาขึ้นเบิดแล้วลูก
ไปขึ้นขึ้นขึ้นวันนี้ไปห้าใส่เสื้อพี่น้อง
นี่มาส่งน้องคือมา
นี่จะ
เบิดแล้ว
ไปเด้อขึ้นเด้อ
เขาขึ้นเบิดแล้วลูก
ไป
นี่ส่งน้องฮะ
หนูก่อนบ่ยอมขึ้น
ผู้นี่
ให้ก็แม่นเอาคนนี้โดไปสิมัน
ใส่เสื้อผ้าได้เด้อพี่น้อง
เออ
ขอบใจ
ใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใหญ่
ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่
ม่วน ม่วน
ม่วนบ่ โดยไปสิ เอาไปสิเออ
ให้แต่ว่าเออได้
โดยโดยติลูก
ขอบใจเด้อเอาบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายนะ
แม่เฒ่ามาส่งเขาหนองอันเนาะพี่น้อง
เอ้ยมาส่งเขาสะอัน
บ๊ายบายจูบล่านะลูกจูบล่านะ จูบล่านะลูกจูบล่านะ
บ๊ายบายป่าลูกนะ
ล่านะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อป่าลูก
บ๊ายบายจูบเด้อ
บ๊ายบาย
เออ
เออเก่งหลาย
เอาตกไหล
ตกเลยลูก โอ้มันเสียวเลยพี่น้องมองนี่มันอันตราย
พวกเพิ่นย่างจังไดพวกย่างจังได
เกิบก็บ่ใส่ละ เกิบปลดออกก็บ่ใส่
โอ้ ยสายปานเขาเศร้าเล่นแล้ว
<laughs> น้องอ้นยังไห้อยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ยังคัดจากลงน้ำ
<laughs> สายป่านเศร้าแล้วสายป่าน
คัดจากลงน้ำอยู่นี่
โอ้ยไม่ไม่ไม่
นี่เลยน้องสายปานเศร้าเล่นแล้วลูก จะลงไปยัง
ไอ้กูแน่กูยังเอาให้
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เออเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย